แม่นั้นอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวเฮาอยู่ผู้เดียวเด้
โอ
บ่แม่นอันตอนนั้นอันอีนางมันก็ฮักก็ได้ลูกได้2
้
ปี ผู้อายใหญ่มันน่ะน้องเบนน่ะ
ค่ะแม่ ค่ะ
พ่อก็ไปเฮาคนทุกข์กันนะ
จ้าแม่
แบบว่าเฮาหนีหลาย
เฮาก็มีภาระ
เออเฮามีภาระก็เลยผัวไปขับแท็กซี่คือไว้ใจกัน
ไปเฮ็ดงานเนาะ
เฮาก็คือจังปล่อยผัว
ค่ะ
ผัวก็คือปล่อยเฮาจังซี่นะ เฮาอยู่ผู้เดียวโดดโดดเลยนี่
อยู่ทุ่งนานี่
อยู่ทงหน้านี่บ่มีผู้ใด
อยู่ภูมินี่บ่แม่
สิมีแต่หมองทางโค้งเห็นบ่ ทางโค้งเข้ามาสิมีเฮือนหลังหนึงอยู่หั่น
ค่ะ
ทางแว่เข้ามาหาเฮานี่
ค่ะ
สิมีเฮือนหลังหนึงผู้นั่นไอนี่ข่อยมีแห้งยาวๆผู้ชายเสียงผู้ชายไอ
อืมก็คือคน
พ่อใหญ่แดงเราตายไปแล้ว
รู้จักกันเนาะ
แม่นเราก็เลยแบ่งดินให้หมองหันซื้อน้ำเพิ่น3,000เพิ่นเลยตน
ค่ะ
ก็เลยไปปลูกเฮือนหน่อยอยู่หันน้ำเพิ่น
อืม ค่ะ
เฮาทุกข์อีหลีได้ตะกี้นี่
แม่อยู่นี่ได้จักปีแล้วค่ะ
อยู่นี่บ่แมันสิ30แล้วบ่
อ๋ออยู่นี่บ่
30 ปีเออ อยู่นี่น้องเบ้นก็
ภูมิดีภูมิดีบ่แม่
ว่าดีก็ดีเด้อพี่น้องบ่ได้เป็นอีหยังรักษาเขาดีปู่อยู่นี่ดีคัก
มันเป็นจั่งใด อืม
เฮาฝันเห็นฮอดเพิ่น
ค่ะ
ผ้าโจมจะเบนผู้บักใหญ่มัดผ้าแดงมัดเนี่ยก็มัดนี่มัดนี่หัวหยิกๆผู้ใดที่เข้ามานี่บ่ได้คันเฮาจุดธูปเพิ่นแล้ว
ค่ะ อืม
จะว่าปู่ผมเพิ่นส่งหันเพิ่นเลยว่า ผีเฝ้าเจ้าตัว เจ้าอยู่น้ำผีเพิ่นวาจั่งซี้น่ะ
อีแม่นี่อยู่นำผี เพิ่นเห็นบ่ล่ะผู้เว้าน่ะ
เพิ่นก็เห็นเพิ่นเห็นผีหยังวะ
เห็นแบบใด
เพิ่นเห็นเป็นปู่เหรอเพิ่นเห็นอยู่หัน
อ๋อเป็นแบบว่า
รักษาเจ้าเพิ่นวาจั่งซี้น่ะ
อ๋อดูแลรักษาแม่อยู่นี่เพราะว่าผัวนี่ไปเฮ็ดงาน
เออ แม่น บ่อยู่น้ำจักเทื่อหากะมาอยู่ได้จักปีบ่มันได้7 ปีนึงบ่
ค่ะ
7-8 ปีนึงบ่มาอยู่น้ำเฮานี่เมื่อกี้เพิ่นอยู่กรุงเทพฯพุ่นเด้เพิ่นขับแท็กซี่
อืม
ลูกชายก็เลยว่าเฒ่าแล้วไปอยู่นำอีแม่ที่โตนอีแม่
บัดนี้หลานผู้ว่าบอกเลขน่ะมาอยู่นำดนปานใดคะแม่
ห่วยก็อยู่แต่ซี่ตลอดแล้วมันโดนเติบไปเด้
มาอยู่นำ อยู่นำจักปีแล้วน้องแตงโมผู้บอกเลขกันไหมคะ
ห่วยมันจักปีแล้วอ่ะ แม่มันก็20 ปีล่ะ
ค่ะ
อือ
แต่ว่า
แม่มันเขาก็เลี้ยง
ผู้ที่ว่าไอ้สื่อสัมผัสได้กับสิ่งที่มองบ่เห็นนี่สื่อกับปู่หรือว่าสื่อกับไอ้ผีเด็กน้อยอีหยังนี่คือผู้นี้แม่นบ่
แม่นแม่มันก็เห็นคือกันลูกมันก็เห็น
เอาแม่น้องแตงโมก็เห็น
แม่น คันผีตายโหงหมองใดนั่นเขาเจ้ารถส้นนี่มันไปบ่ได้หมองหัน
อ๋อ เพิ่นสิเห็นโอ้
มันเห็น อยู่สามแยกบ้านดงเย็นเนี่ยนะสามแยกบ้านดงเย็นน่ะ
ค่ะแม่ ค่ะ
รถส้นเป็นบ่ผัวเมียเขาเจ้าสิไปหน้านี่
ค่ะ
รถซาเล้งเนี่ย
ค่ะ
4 โมง รถส้นตายทั้งผัวทั้งเมีย
อืม ค่ะ
มันก็ขี่มอเตอร์ไซค์มันบ่ตะกี้นี่ไปอันขายเนื้อเนี่ย
อืม
มันไปหันบ่ได้เลย มันเห็น
แสดงว่าเล่าวนี่เป็นคนที่มี เห็นสื่อเห็นวิญญาณเห็น
มีเส้น แม่น
ต่างๆที่เฮามองบ่เห็น
เออเราสิยืนอยู่หนทางเลือดเต็มมันว่านั่นน่ะทั้งผัวทั้งเมีย
แสดงว่าน้องนี่เห็นผีอยู่เรื่อย
น้องแมน
บัดนี้อยากถามว่าที่ว่าไอ้เพิ่นนั่นเห็นตัวเลขตัวหยังยามเพิ่นมาบอกนี่ เพิ่นสิมาไอ้บอกเฮาเลยแม่นบ่น้องนี่
แมน ก็บอกจังซี่ล่ะ
เว้าสู่ฟังเลยบ่
อืม
เพิ่นบอก
แบบนี้ล่ะ
ทั้งหมดจักงวดแล้วก็แม่
โอ้ยมันสี่งวดแล้วบ่
สี่งวดติด
แมน
ก็บอกเป็นโตเลยแม่นบ่ค่ะ
อืมบอกเป็นโตจังซี่ล่ะ ก็เป็นโตคือเพิ่นว่าโตสี่โตห้า
ค่ะ
51นี่จังมันบ่เป็นโต
อื ม
แต่เด็กน้อยเป็นหยังเขารู้จักว่า51
ค่ะ
เฮาก็ว่า51แม่นบ่
อายุยังน้อยๆอยู่แต่ว่าบ่น่าจะรู้เลข
แม่น
ค่ะ แม่พา FC ไปเบิ่งโพนใหม่นะคะ อ่ะโพนอยู่หมองนี่บ่แม่
เอออยู่หม้องนี่ละ
ค่ะ
เออเออนี่ละเพิ่น
อันนี้คือโพนแม่นบ่แม่
แม่นเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
ที่จริงเฮากลแล้วพ่นอันนี้นะ
ค่ะ
เฮากลแปลนเบิดแล้วเฮาเอาหยังมาปลูกแล้วนี่เพิ่นก่อขึ้นใหม่
ค่ะ
อันบาดนี้อัน <coughs> เพิ่นว่าเพิ่นอาศัยอยู่นี่
ค่ะ
เฮาก็เลยว่าเฮาบ่อยากให้มันอยู่ใกล้ย่านเพิ่นอัน
อ๋อ
ย่านเพิ่นรำคาญเสียงลูกเฮาแม่นบ่
โอ้ ค่ะ
เฮาก็เลยย้ายไปเพิ่นเอาไว้พุ่นหัวหน้าเฮาพุ่นอยู่หม่องหั่น
พุ่นบ่ จ้ะ
บาดนี้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นอยากมาอยู่นี่ใกล้ๆนี่
อืม
อีนี่ล่ะแม่อีแตงโมนี่ล่ะมันได้เห็นว่าเพิ่นนี่นั่งสูบยาอยู่นี่
ค่ะ
ตอนมันยังน้อยนั่นก็ดี ตอนมันเข้าโรงเรียนสัมปสามนั่น
ค่ะแม่
เห็นเพิ่นสูบยาอยู่นี่
อืม
เออไปว่าเพิ่นไม่อยากอยู่นี่
แสดงว่าเทิงแม่น้องแตงโมเทิงน้องแตงโมนี่ก็เห็นเพิ่น
เห็นเบิดเทิงเอื่อยมันล่ะ
บัดนี้แม่แตงโมนี่เคยได้เลขนำเพิ่นบ่ค่ะ
เคยอีนี่ก็เคยแม่มันก็เคย
แม่ก็เคยได้
แม่ก็เคยได้
ลูกก็เคยได้
แม่น นี่เบิด
เวลาเพิ่นมาบอกนี่เพิ่นสิบอกเป็นโตบ่ค่ะแม่
เพิ่นสิบอกเป็นโต คันว่าหาเงินหาทองบ่ได้นี่
อ๋อ มาบอกเพิ่นบ่
ก็มาบอกเพิ่นว่าคันขน้อยหาเงินได้ ตั้งสั่นตั้งสี่นี่ขน้อยสิมาปงมาว่างกะคือโอเคได้
ค่ะ ก็ซ้ำว่ามาบนเพิ่นไว้
แมนบ่เพิ่นขอเพิ่
เทื่อเพิ่นอยากกินหยังก็เอามาให้เพิ่น
นขอเพิ่น ครับ
แม่เพิ่นมักหยังจ้า
เพิ่นแบบว่าเพิ่นอันใดก็ได้เฮาว่าอันเราให้ใกล้ตัวก็คือโอเค
แล้วแต่เฮาสิหามาให้เพิ่น
แมน คันว่าหัวหมู
ค่ะ
ก็ได้ ส่วนมากก็สิเราให้ใกล้ตัวกับลาบ
ค่ะ
ลาบก็ต้องลาบเลือด
อื
เด้
ม
ลาบเลือด
เอาบัดนี้
นี่
FC ถามว่างวดนี้ เพิ่นได้อันงวดที่แล้วเพิ่นบอก54เนาะ
เพิ่นบอกตัวซี่ตัวหาคือเก่า
ตัว4ตัว5บัดนี้บอก FC แน่แม่งวดนี้เพิ่นได้ตัวใดแน่จ้า
เพิ่นก็ให้ตัวซี่ตัวหาคือเก่า
ให้ตัวเก้าบ่แม่
แมน
โอ้ให้ตัว 4 ตัว5 คือเก่า
เพิ่นว่าให้ตัวซี่ตัวหาคือเก่า แม่ถามแล้วเมื่อวานนี่ก็ว่าให้ตัวซี่
แสดง ว่าเลขเก่านี่มาเนาะ
สงสัยเลขเก่าสิมาเด้อ
แต่ว่าแม่บ่ได้ถามย้ำว่ามันสิมาตัวเก่าบ่ได้ถามบ่
บ่ได้ถาม
คือเพิ่นเว้าแล้วก็แล้วไปเลยแม่นบ่
ถามแต่เพิ่นเว้าอัน สิมาคือเก่าล่ะพ่อบ่หนีไปไสดอกพ่อวางสิ
ค่ะ
เฮาก็เลยลองถามมันกันนะ
ค่ะ
อันเลขตัวใดล่ะลูกแม่อยากอัน
อ๋อ
แม่สิอันซื้อของเล่นให้ตัวซีคือเก่าล่ะแม่
เพิ่นอยากได้ของเล่นอีหยังก่อค่ะแม่
เพิ่นอยากได้ของเล่นอันนั้นอิหยังแนวตักทรายตักหยังจังซี่นะ
โอ้ของเล่นจะคืออัน
ที่แรกเพิ่นอยากได้จักรยาน
แนวขายของเด็กน้อยน่ะเนาะ
เออ
จ้ะแม่
แม่ก็เลยว่าสิซื้อให้ไปถามใหม่เด้อลูก เพื่อนอยากได้อันของเล่น
คำว่าเพื่อนนี่พี่น้องหมายถึงผีที่อยู่ในนี้แม่นบ่จ้ะแม่
แมน
ค่ะ เพิ่นอยากได้ของเล่น
เอออยากได้ของเล่นกับอยากกินเหล้า
จ้ะ ค่ะ
อืม
ว่าจะได้ก็อยากกินเหล้าบ่
อยากกินเหล้า
โอ้ งวดนี้สิได้กินอยู่ดอกเนาะ
เนาะได้กิน
เพราะว่ามาบอกแล้วเนาะ
คันแม่นแล้วก็ได้กินเออเพิ่นบอกแล้วเนี่ย
อันนี้คือหยังแม่อยู่ในนี่
อันนี้ ใบไม้ตัวก็สิมาย่ำให้ตัวนี่นะ
เห็นเลขอยู่ในใบไม้ใบไม้นี่หล่นลงมาแมันบ่จ้ะ
แมน เออ
โอ้นี่เด้อพี่น้องอะย้ำตัวเลขให้ FC เบิ่งอีกรอบนึงเนาะแม่เนาะ
เออเออเออ
ปาดเลขหยังแม่แม่เห็นเป็นเลขหยังจ้า
45
45น้องแตงโม คุยกับผีแล้ว แล้วเพิ่นก็บอกตัวเลขว่า
45คือกัน
ตัว4 ตัว
ตัวสี่ตัวห้าคือกัน
5บอกตัวนี้เลยบ่จ้า
แมน
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะใครเห็นก็
บอกตัวนี้ เออ
ให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลพร้อม
เออ แต่เฮาก็เชื่อ
จ้าแม่
เพราะว่าเฮาอยู่นี่30 ปีแล้ว
เชื่อเนาะแม่เนาะ
เชื่อ ลูกเฮาเว้าเฮาก็เชื่อโลด
เพิ่นเห็น
แต่เฮาก็ตะกี้เฮาบ่สนใจซื่อๆแต่คันเฮา
จ้าแม่ อ๋อ
สนใจเฮามาสนใจตอน51
ค่ะ
51มันสิเว้าว่า 51
สนใจตอนเฮาอายุหลายแล้วเนาะ
เฮาเลยว่า เลขอีหยังมันคือสิออกแต่ตัวเก่าแท้
ค่ะ
เฮาเลยว่า
อืม
ที่แรกเฮาซื้อแล้วมันบ่ออกบัดนี้เฮาบ่ซื้อแม่นบ่
ค่ะ
มันละมาออกบัดนี้โอ้
ค่ะ
ยเลขอีโมออกอีกคือเก่าแม่ว่าซั่นแม่ใหญ่มันเลยได้
ค่ะ
เฮาผัดบ่ได้เฮาเสีย2,000
บั ดนี้งวดนี้เชื่อบ่
งวดนี้เชื่อเพราะว่าเฮาได้ได้4
ค่ะ
4 5งวดเมื่อกี้นี่
งวดที่แล้วแม่ก็ถึก
ถูก
ค่ะ อ่ะย้ำตัวเลขให้
งวด
FC บัดนี้งวดนี้เด้อพี่น้องฟังชัดๆจากปากของคุณแม่ลำไพ
เออ ลำไพเออ
นะคะ เป็นคุณยายของน้องแตงโม
แตงโม
ซึ่งสามารถสื่อสัมผัสกับผี
อืม
โพนผีเจ้าที่อยู่นี่แหละพี่น้อง
อืมอืม
อยู่นี่ที่มีทั้งเป็นปูทั้งเป็นเล็กน้อยบ่แม่
แมน
นะคะแต่ว่าสำหรับของน้องแตงโมนี่เพิ่นก็สิเห็นหมดทุกผีล่ะผีผู้เฒ่าผีเล็กน้อย
แมนเพิ่นว่าเป็นเพื่อน เพิ่นว่าเป็นเพื่อน
ค่ะ แต่ว่าผู้มาบอกนี่น่าจะเป็น
เป็นเด็กน้อย
เล็กน้อยอ่ะสรุปแล้วเป็นผีเด็กมาบอก
แต่เฮาฝันเห็นก็เป็นเด็กน้อยแต่หน้าแก่
ย้ำตัวเลขแม่
5445
5445มี3ตัวบ่จ้า
บ่มีดอกเฮา
สำหรับของแม่นี่บ่มี3 ตัว
แม่นเฮาบ่มีสามตัวเฮามีแค่สองตัว
ค่ะ ของแม่นี่จะมี4กับ5เท่านั้น
แม่น
ไปกลับบ่
ไปกลับแน่
ไปกลับบนล่างเนาะ
แต่บางกี้เนี่ยเฮาก็ไปกลับคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะสำหรับของแม่4 4 5 5 4 แต่ว่าของพ่อนี่เพิ่นบอกเฮาว่า
เออ
อีหยัง445แม่นบ่
เออ
จ้ะ ของพ่อเตียงเนาะ
แม่น
กะพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องนะคะ จะได้กะขอบคุณคุณแม่ลำไพนะคะ แล้วก็ตัวเลขของคุณพ่อเตียงด้วยนะคะ445อย่าลืมตัดเล่นไปกลับด้วยนะคะ
จ้า อ่า
แม่ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าโชคหมานเบิดทุกคนเด้อ อืม
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ
เออไปที่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ